นี่ก็ยังเสยอยู่มันเป็นมุมกดลงมันจะไม่เห็นข้างบนอ่ะที่เราไลฟ์เมื่อเช้าอะนะ อ่ะก็เอาลงต่ำอีกกดลงกดลงก็คือถือขึ้นแล้วเอาลง
อืม
ก็ยังเอาลงต่ำไปอีกอ่ะ
เออ ลงลงลง
แล้วก็ให้มันกดลงให้
เออ
ไม่ใช่มือเรามันมีที่บังคับ คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะพอดีตากล้องมือใหม่อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ให้คนอื่นมาถือก่อนถ้างั้นไม่เป็นไรอ่ะขอทีมงานข้างล่างมาถือก่อนน้องถือไม่ได้อ่ะ มาเอาโอเคมา
อืม
ใช่
อืม
เนี่ยมันถ้ามันจะไม่เห็นตรงเนี้ย เราไม่เคยถ่ายเห็นตรงเนี้ย นึกออกไหม ใช่มันมุมกดลงมันจะเห็นของบนโต๊ะ
โอเคได้นะคะโอเคโอเค
นะ โอเคมา
พี่วีว่าบอกแชร์แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
แชร์แล้วครับขอบคุณครับวันนี้ก็เป็นไอเดียเนาะเมนูเอาขนมเข่งนี่แหละง่ายๆมาทำ
ให้อยู่ตรงกลางให้คุณบุ๊กเถิบกันทำไม หนูต้องเถิบให้คุณบุ๊กอยู่ตรงกลางเออ
โอเคอ่ะ ก็ต้องบอกว่านี้เป็นไอเดียนะครับเมนูจากขนมเข่งหลายๆคนก็แบบจะเอาขนมเข่งไปทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละครับผมเอามาทำแบบนี้ได้เนี่ยเอามาทำเป็นขนมเข่งย่างเนย แบบสไตล์อาหารฝรั่งเศสอะไรเงี้ยคือผมก็เพิ่มกล้วยเข้ามามีขนมเข่งแล้วก็มีเนยแล้วก็มีน้ำผึ้งแต่งรสนิดนึงถ้าใครไม่กินหวานไม่ต้องใช้ก็ได้เมนูง่ายๆวันนี้เราใช้ double pan ก็จะช่วยให้ง่ายหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็มีโปรโมชั่น double pan เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนท้ายใครเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งทักทายกันหน่อย กดเลขหนึ่งทักทายกันหน่อยครับอ่าฮะ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทักทายกันกดเลขหนึ่งได้เลยค่ะลูกแม่ติ๋มบอกไม่เป็นไรค่ะใจเย็นไปครับมือใหม่
ยายมือใหม่มือใหม่ต้องค่อยๆอธิบายคุณผู้ชมน้องจะได้เข้าใจครั้งแรกธรรมดาคุณผู้ชม เดี๋ยวพอมันรู้ปุ๊บมันก็ได้แล้วอ่ะโอเคเข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งทักทายทันกันครับทักทายกันได้เลยนะครับแทนคำว่าสวัสดีเดี๋ยวเรารอเริ่มพร้อมๆกันเพราะผมคิดว่าเมนูนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ อ่ะ โอเคเลยมาระหว่างที่รอผมขอเตรียมไปก่อนขอบคุณเลขหนึ่งครับขอบคุณเลขหนึ่งนะครับพี่นิ้งหรือเปล่า
พี่นิ้งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนิ้งนะครับบางทีผมก็เรียกพี่บางคนก็เด็กกว่าผมแหละแต่ผมก็เรียกพี่ไว้ก่อนนะน้องๆหนูๆมาดูแล้วแบบบอกอุ๊ยทำไมเชฟเรียกหนูว่าพี่เปล่าให้เกียรติให้เกียรติคำว่าพี่ของผมให้เกียรติไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
ขอบคุณลูกแม่ติ๋มนะคะขอบคุณพี่พรทิพย์นะคะสำหรับเลขหนึ่งทักทายกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นขนมเข่งที่ไหว้เมื่อวาน นะครับพอเก็บเอาไว้มันก็จะ ไว้ในตู้เย็นนะมันก็จะแข็งๆหน่อย ซึ่งดีเวลาแข็งๆหั่นง่ายไม่ติด ประมาณนี้ โอ้โหเลขหนึ่งมารัวๆเลยขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีทาง YouTube ด้วย นะครับผมถ้าเป็นชาวต่างชาติต้องขอประทานอภัยจริงนะครับผมเป็นภาษาไทยล้วนๆเลยนะ แต่ก็มาดูได้ว่าขนมเข่งเนี่ยขนมเข่งไหว้เจ้าเนี่ย แข็งแล้วตากล้องเดี๋ยวตากล้องเคลื่อนไหวได้ลูกกล้องเคลื่อนไหวได้
บอกเขาบอกเขาดูขนมเข่งหนูซูมให้
มาทางนี้มาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกก็ได้ว่าให้ไปไหนค้างไว้อย่ารีบค้างไว้ค้างเวลาไปไหนอยู่ไม่ต้องรีบลูกเดี๋ยวพี่ค่อยๆบอกได้อะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่กดเลขห หนึ่งให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเนี่ยคือขนมเข่งที่เราไหว้แล้วเราเหลือ อุ้ยขอบคุณมีคนส่งดาวให้ด้วยโอ้ดีใจมากผมแบบไม่เคยได้ดาวเลยนะแต่ก็น่ารักดีนะมาแบบสอนทำอาหารแล้วส่งดาวให้ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือจากอะไรเนี่ยก็บอกมาได้นะหนูตกเฟรมอ่ะหนูดูในกล้องเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เห็นไหมว่ามันตกเนี่ยไปครึ่งขนมเข่งไปอยู่ครึ่งนึงอ่ะ มันตกเฟรมลูกให้มันอยู่กลางใช่ มาที่เขียงมาที่เขียง แคบๆอย่างเงี้ยดีหั่นให้มันเป็นแผ่นๆหน่อยครับคุณผู้ชมเพราะถ้าย่างทั้งอันมันจะไม่ไหวยิ่งถ้าคุณเอาไปแช่เย็นมาแล้วมันจะหั่นง่ายแล้วก็ไม่ติด แต่ถ้ามันมาใหม่ๆนิ่มๆเนี่ยมันจะยิ่งติดแล้วหั่นยากเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเอาไปแช่เย็นแล้วเอามาทำจะง่ายกว่านะครับแล้วเดี๋ยวคุณเอาไปย่างปุ๊บมันก็กลับมานิ่มเหมือนเดิมเนี่ยแบบนี้หั่นเป็นอันนี้ แบบนี้เลยครับ
สวัสดีทาง YouTube ด้วยนะคะ103 ท่านนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห 103ท่านอ่ะ มาดูกันเลยแล้วกันขนมเข่งย่างงั้นผมเริ่มเลยเมนูนี้ง่ายมากผมใช้เป็นตัว double pan ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะกลับออกไปด้านหน้าให้พี่เห็นชัด
สวัสดีค่ะพี่กองการ
ตัวนี้นะครับผมมา เอาละหลังจากนั้นก็ใส่เนยลงไป ใส่เนยลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะกระทะเรามันไม่ติดอยู่แล้วแต่ว่าเราใส่เนยเพราะเราอยากให้มันหอมให้มันอร่อยใช่ไหม เราก็ใส่เนยลงไปเลยอย่างนี้ ให้เนยมันทั่วๆกระทะแบบนี้ ไอเดียนี้มันมาจากเดี๋ยวนี้เขาจะมีคนทำขนมเข่งย่างขายด้วยนะ
ปกติเราเอาไปชุบไข่ทอดอย่างเดียวถูกไหมคะ
ผม ใช่ซึ่งเวลาชุบไข่ทอดอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเนื่องจากขนมเข่งอ่ะมันเป็นแป้งที่ค่อนข้างจะดูดน้ำมัน
อ๋อ
เวลาไปชุบไข่ทอดก็จะยิ่งเหมือนอมน้ำมันเข้าไปอีกแต่นี้เราเอามาย่างเนย
อ่าฮะ
แบบเสิร์ฟแบบสไตล์แบบฝรั่งเศสนี่
สวัสดีพี่พิมพันธ์นะคะ สวัสดีพี่วราพรนะคะ สวัสดีพี่ขออภัยนะคะอ่านชื่อ
นะ
ไปขุดดินแป๊บนะเชฟ
สู้ๆ
น้องหมาตุยเย่เป็นลำไส้อักเสบอุ้ย
อุ้ย ขอให้หายไวๆนะ หมาถ้าเป็นลำไส้อักเสบอย่างของผมอ่ะพวกไข่ดาวไข่ตุ๋นก็คือเลียพื้น
อ๋อน้องน้องน้องชอบเลีย
เขาไปรับไข่ตุ๋นมายังดูไปรับไข่ตุ๋นให้ผมยังไม่รู้
เอ๊ะเดี๋ยวไปเช็คให้นะคะไม่แน่ใจ
เช็คให้เดี๋ยวลืมเปล่าไม่รู้นะเนี่ยพี่ย่างแป๊บเดียวเกรียมแล้วเห็นไหม
หอมมาก
ขนมเข่งมันย่างแล้วมันเกรียมง่ายเนี่ยแคบๆตรงนี้ได้เลยลูก
อืมกลิ่นเนยหอ
ให้เขาเห็น
หอมมาก
มมากเลยค่ะ
ใช่หอมเนยนี่แหละ
หอมเนยมากเลยค่ะ
เยี่ยมซันนี่ ถ่ายได้ใกล้ๆมุมแคบได้สวยมาก เห็นไหมน่ากินแคบๆอย่างเงี้ยนะเฮ้ย
ขอสักชิ้นค่ะ
ย่าง ได้อุ้ยเดี๋ยวจัดไปเลยไม่ต้องห่วง มันต้องอย่างนี้เลยน่ากิน เนี่ยพอย่างแล้วปกติขนมเข่งมันเหนียวนะแต่ตัวนี้มันเป็นกระทะนอนสติ๊กไงพี่มันเลยไม่ติด
พี่พรทิพย์บอกชอบกินขนมเข่งน้ำตาลโอทึงค่ะหอมอร่อย
อ๋อสีดำสีดำ
ตากแห้งแล้วหั่นบางๆทานเล่นได้เลยค่ะ
อ๋อโอ้โหฟันดีนะอ่ะโอเคเราลองปิดนิดนึงให้มันอบเอาไว้ มา
อ๋อกาฟิบอกรับไข่ตุ๋นมาแล้วค่ะ
มันอบเอาไปไว้ที่บ้านแล้วใช่ไหม
น่า
ถ้ามาออฟฟิศก็ไม่ได้ทำงานกันนะ มาดูทางนี้มาดูทางนี้มาลุงมานี่มา
ทาง YouTube บอกว่าอยากได้สูตรทำขนมเข่งค่ะ
อันนี้ โอ้สูตรทำขนมเข่งเอาแบบตรงๆเลยไหม ทำไม่เป็นค่ะ คือบางทีเป็นเชฟก็บางอย่างก็มีที่ทำไม่เป็นเหมือนกันนะพูดตรงๆแต่อะไรทำเป็นเดี๋ยวมาสอนให้
อ่าฮะ
แต่ขนมเข่งมันทำไม่เป็นจริงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้เรียนทำด้านนั้นมานะผมจะถนัดพวกอาหารไทยอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยนะ แต่จริงขนมเทียนก็เคยพอมีสูตรนะอ่ะ กล้วยอันนี้กล้วยหอมพี่เอามาย่าง มันเป็นการเพิ่มมูลค่าทำให้ขนมเข่งเรามันพรีเมียมมากขึ้น ไหนมาเรามาเปิดดูในนี้กันซันนี่มาอ่ะ
ได้ไหมคะ
นี่ดู
มันดูมีความนิ่มลงไป
นิ่มน่ากินแล้วมันหอมเนยเนี่ยแล้วดูดิ ย่างให้มันเกรียมๆหน่อยเห็นไหมโอ้โหดู
อืม
สุดยอดผิวด้านนอกกรึบๆเลย นี่นึกว่าโมจิญี่ปุ่น
เออใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าเหมือนโมจิ
ใช่ใช่
เอ้ยโมจิญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนไปญี่ปุ่นเลยเนี่ยกินกันเนี่ยฮะวันนี้ เราจัดกันมาแบบพรีเมียมใครจะไปเชื่อเนาะขนมเข่งทำแบบนี้ได้เลยง่ายๆ แล้วดู double pan เราดิมีติดไหมเนี่ยดูดิ โอ้โหลื่นสุดๆนะกระทะเรานี่บอกได้เลยนะใครคิดว่าเมนูไหนติดช่วยบอกมาหน่อยอยากจะทำให้ดูอ่ะโอเคอันนี้เกรียมแล้วเอาขึ้นมาวางแล้วอ่ะรอตรงนี้ได้เลยลูก นี่ครับเกรียมๆสวยๆอย่างนี้ผมก็มาวาง
ได้ไอเดียแล้ว
ใช่คือถ้าเกิดเป็นน้ำมันมันจะเลี่ยนก็เลยให้ใช้เป็นเนยมันก็จะได้ความหอมความอร่อยหน่อยไงเวลากิน นี่ครับเราก็ย่างไป นี่เหนียวมากนะขนมเข่งอ่ะแต่กระทะมันไม่ติดนะก็ดี ได้ไอเดียนะขนมเข่งที่บ้านเหลือจัดนะ จัดนะย่างใส่เนยนิดนึงเสร็จแล้วเอากล้วยย่างต่อ แบบสไตล์ฝรั่งเศสเลย เนี่ยเห็นไหม
อืม
ย่างกล้วยต่อเอามาดูได้เลยกล้วยแคบๆนี่มา
พี่ๆเข้ามาฝากกดเลขหนึ่งทักทายกันได้นะคะ
ครับผมอ่ะ ใครอยากจะเติมเนยอีกสักหน่อยก็ได้นะแต่ถ้าใครกลัวอ้วนก็ไม่ต้องอ่ะปิดฝาไปเลยพี่อบไว้ แป๊บเดียวสบายไม่ต้องไปกลับอะไรมาเลยมันอบมันสุกหมดเลยนี่ขนมเข่งมาแบบนี้ ให้เขาดูได้เลยนี่ นี่เอาชิ้นไม่สวยมากิน นี่ย่างกับเนยหอมมากนะย่างเนยเนี่ยขนมเข่งเนี่ย น่ากินนะเดี๋ยวขอดูชิ้นนี้หน่อย
อยากให้
ชิ
ทางบ้านได้กลิ่นแบบหอมมากค่ะตอนนี้
มหน่อยมาชิม โอ้ร้อน โอ้อร่อย ด้านนอกมันจะกรึบๆอร่อย เหมือนโมจิญี่ปุ่นย่างเลยอ่ะ มานี่ย่างเสร็จแล้วกล้วย กลับด้านโอ้โห น่ากิน น่ากินสุดๆ นี่กล้วยหอม
ขอบคุณเลขหนึ่งนะคะ
กล้วยหอมเอาสุกๆนะแต่อย่าเละ อย่าเละกล้วยหอมสุกแต่อย่าเละพอเละแล้วเดี๋ยวนั้นไม่ได้ เอากล้องขึ้นไว้ลูกขึ้นไว้กล้องขึ้นไว้
ไอเดียใหม่เลยค่ะ
หนูอย่าเอาอย่าลดตัวลงไปต่ำลูกมันจะเป็นมุมเสยอย่างนี้อ่ะฮะ ใช่ขึ้นไว้อ่ะ มาละ
พี่สันติได้ไอเดียใหม่เลยค่ะ
ขอบคุณครับฝากแชร์ด้วยอร่อย อร่อยย่างเนย ง่ายแล้วผมใช้เนยเค็ม
อืม
เมื่อกี้ลืมบอกไปตอนต้น เนยเค็มอ่ะมันไปตัดกับรสหวานของขนมเข่งพอดี กินคนเลย แต่ถ้าเป็นกระทะที่ติดนี้ก็ไม่ได้กินเลยนะขนมเข่งอ่ะ
กล้วยหอมสีสวยมาก
เป็นไง
พี่รัตยาบอกอยากทานขนมเข่งแล้วค่ะ
เนี่ยเป็นไงพี่ นี่ อาหารฝรั่งเศสชัดๆถ้าใครกินหวานก็นี่น้ำผึ้งถ้ากินไม่หวานก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าเนยมันจะมีความเค็มในตัวนิดๆมันจะมาตัดรสหวานพอดีแต่ถ้าใครกินหวานก็ราดด้วยน้ำผึ้งลงไป
ฉ่
อ่ะกล้องแคบมาหน่อยดูเลย เป็นไง ขนมเข่งย่างเนยเราโอ้ยสุดยอดน่ากินมากคุณผู้ชม น่ากินมากอ่ะ หลังจากนั้นก็มาดูกระทะกันต่อแล้วกันเพราะว่าวันนี้ก็มีโปรกระทะให้เหมือนเดิมพี่นี่กระทะใบนี้ สุดยอดไหมพี่ดูเอง ย่างขนมเข่งยังไม่ติดอ่ะพี่อ่ะ เนี่ยย่างขนมเข่งยังไม่ติดแล้วพี่ดูแล้วผมจะให้พี่ดูอะไรนิดนึงนะ ไอใบที่พี่เห็นนี่นะหนูใกล้ๆตรงนี้อ่ะ ใบที่พี่เห็นเนี่ยคือใบเก่า ยังไม่ติดเลยดูใบใหม่นะใบใหม่สีจะเป็นแบบนี้ เนี่ยพี่ดูผมใช้จนซีดแล้วอะ เห็นไหม เนี่ยใช้จนซีดแล้วแต่ว่า มันก็ไม่ติด อยากให้เห็นเลยว่ามันคือของจริงนะไม่ได้แบบมาจกตากันว่าเฮ้ยเอาใบใหม่มาโชว์แป๊บเดียวก็ไม่ติดเปล่าครับนี่ใบเก่าแบบเก่าจนซีดแล้วอะแต่ก็ไม่ติดครับ และเห็นไหมว่าไม่มีรอยลอกด้วย นี่แหละคืออานุภาพของไทเทเนียม นี่แหละคือ Happy Core ของจริงอ่ะ
ขอบคุณเลขหนึ่งนะคะ พี่หวานเจี๊ยบพี่ปียาวันนะคะ
ใช่เอามาโอเค
พี่ดวงสมรค่ะ
มาเปิดปิดคลิปกันก่อนมา งัดอีกแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวว่างๆมาหัดใช้ดิ
ยังไม่ชินยังไม่ชินน้องน้องถือ
ไม่ยอมไม่ได้มาซ้อมไงต้องมาซ้อมกันดิเนี่ยอ่ะ 1 2 3ขนมเข่งย่างเนยเมนูเด็ดทำง่ายมาก มาครับ เสร็จแล้วครับขนมเข่งย่างเนยยังไงลองทำตามกันดูนะครับแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมไอเดียเมนูดีๆแบบนี้แล้วก็ใครที่สนใจสินค้าอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยเราจะมีพิกัดอยู่ที่ใต้โพสต์นะครับหรือว่าโทรมาที่089
083
0839988365 โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคมา เรามาดู Double Pan กันดีกว่าว่าดียังไงเดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวก่อน เราพาไปดูรีวิวก่อนที่จะมาบอกโปรเพราะว่าวันนี้ถูกกว่าราคาตลาดลดไปอีก 1,000 บาทเราไปดูรีวิวกันรีวิว
เอา
Double Pan เนาะเรามีรีวิว Double Pan นิดนึงว่า Double Pan ของ Happy Core ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
อืม
ฮะ เราไปดูกันครับ
คอเกาหลีนี่แหละครับผม ซึ่งแน่นอนตอนนี้มันเป็นซีรีส์ใหม่ออกมาแล้วเป็นซีรีส์ Double Pan ไทเทเนียมครับผม มันจะเป็นการทำอาหารแบบย่างแต่เป็นย่างกึ่งอบเพราะฉะนั้นอาหารออกมาจะมีความเกรียมความหอมแล้วก็ปิดเอาไว้เหมือนเป็นการ smoke หรือลมควันแถมเนื้อเนี่ยยังเหมือนอบไปในตัวก็จะฉ่ำด้วยไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเห็นไหมผิวด้านนอกของปลากับหมูจะเกรียมแต่พอตัดมาเนื้อด้านในกลับฉ่ำแล้วก็จุยซี่มากๆนี่คือความพิเศษของ Double Pan เลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้บ้านของคุณเนี่ยทำอาหารได้แบบไม่มีกลิ่นอยากจะย่างปลาอยากจะนึ่งปลาไม่ต้องกลัวกลิ่นกระจายในบ้านมันจะเป็นกึ่งนึ่งกึ่งอบรับรองเลยว่าตัวนี้นะเวลากลับด้านน้ำไม่ซึมออกมานะครับยกเว้นตรงรูระบายอากาศนะครับดูดิดูย่างสเต็กดิมันจะสุกเร็วมากแล้วก็ข้างในสวยเลยเพราะว่ามันสุกพร้อมกันทุกด้านนะครับเพราะเป็นลักษณะเหมือนกึ่งย่างกึ่งอบไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดเตาอบให้วุ่นวายพัดลมไฟบนไฟล่างอะไรให้ปวดหัวครับอันนี้ตั้งปุ๊บได้เลยอุ่นกับข้าวนี่ดีมากๆดีกว่าไมโครเวฟไมโครเวฟทำให้อาหารออกมาแห้งไม่อร่อย อันนี้ยิ่งอุ่นออกมานี่แบบจุยซี่เลยหมูย่างเนื้อย่างนี่เอามาอุ่นในนี้อ่ะพี่ดูเกี๊ยวซ่านะ ปั๊บกลับทีเดียวเห็นไหมไม่งั้นคุณกลับเกี๊ยวซ่าตรงนั้น16ชิ้นน่ะบิดกันเมื่อยมือเลยอ่ะนี่ทีเดียวเลยจบแล้วออกมาเกรียมเลยแล้วมหัศจรรย์ไปกว่านั้นเพราะผมบอกแล้วนี่มันคือเตาย่างกึ่งอบครับมันทำเค้กได้ มันทำเค้กได้ครับคุณผู้ชมมันเจ๋งแบบสุดๆไปเลยทั้งหมดนี้วันนี้เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณผู้ชมเลยครับผม กระทะ Double Pan นะครับต้องบอกว่าต้นตำรับของเขาเลยนั่นก็คือบริษัท
หมดแล้ว
Happy Core เกาหลีนี่
โอเคกลับมาแล้วให้ดูรีวิวของทางเกาหลี นะครับผมหลังจากนั้น ถ้าแบรนด์ Happy Core เนี่ยขาย 30 ประเทศทั่วโลกในเมืองไทยเนี่ยผมเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะผมเป็นคนนำเข้าโดยตรงไม่ได้ไปรับใครมาไม่ได้เป็นนายหน้า TikTok หรืออะไรทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นเราไปดูราคาดีกว่าว่าที่ต่างประเทศเขาขายกันเท่าไหร่ไป อันนี้คือราคาในเว็บ Amazon ครับ1ใบนี่กระทะใบนี้1ใบ นี่1ใบเลยตัวนี้ ราคาของเขาคือ113 ดอลลาร์กับอีก39 เซนต์คิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาท
อืม
3,900 บาทบวกลบเพราะค่าเงินเราก็ไม่เป๊ะ 3,900 บาทบวกลบ และรู้ไหมว่าวันนี้เราขายให้พี่เท่าไหร่ เรานำเข้าเองพี่เราขายได้ถูกอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียไม่ต้องไปวางขายตาม modern trade ไม่ต้องไปวางที่ไหนไม่ต้องเสียอีก 30% 40% เพราะฉะนั้นมันถูกมากอะดูราคากันเลย นี่ ราคาเต็ม 3,490 เราขายพี่วันนี้ 2,990 ไม่มีอะไรไม่บวกอะไรเพิ่มแล้วไม่มีค่าส่งค่าอะไรแล้วจ่าย 2,990 จบแต่ถ้าพี่อยากได้เป็นเซ็ตร่วมกับสิ่งอื่นอย่างอื่นนะทักแอดมินได้เลยซื้อร่วมกับกระทะซื้อร่วมกับโปรอื่นเนี่ยสนใจทักแอดมินได้เลยแต่ถ้าใครอยากได้ double pan เดี่ยวๆแบบนี้ใครเห็นใช้ดีแบบนี้กด8นอหนูเอ้ย 8 ขอไข่
แปดขอไข่นอนหนูค่ะ
8ขอไข่นอหนูหรือใครที่ดูทาง YouTube โทรเลยจ้ะ 0839988365 0839988365 นะ
ค่ะหรือ add ID Line นะคะ @chefbook ได้เลยนะคะ
ครับผมอย่างที่บอกได้เลยเพราะฉะนั้นใครสนใจจัดได้เลยจากใครที่เพิ่งมาดูทำเสร็จแล้วเดี๋ยวดูย้อนหลังได้เลยเมนูนี้ทำง่ายและอร่อยแน่นอนคุณจะกินขนมเข่งได้ไม่เบื่อเพราะรสเค็มของเนยมันจะมาตัดกับรสหวานของขนมเข่งและกล้วยก็จะมีรสชาติเปรี้ยวแบบผลไม้มันจะทำให้เหมือนกับเฟรชมากขึ้นไม่มันไม่เลี่ยนยังไงลองไปทำตามกันดูถ้าใครมี double pan ทำง่ายใครไม่มีกระทะเชฟบุ๊กย่างได้ไม่ติดเหมือนกันแต่ถ้าเป็น double pan มันจะอร่อยกว่าเวลาอบโดยเฉพาะตัวกล้วยตัวขนมเข่งย่างเนี่ยอาจจะไม่มีผลแต่กล้วยเวลาอบออกมาเมื่อกี้ทุกคนเลยจะเห็นเลยว่ามันสวยน่ากินนะอ่ะโอเคยังไงใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ